สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Bo Tiew Pai Tour นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ต วันนี้เราจะมาพักที่นี่นะครับก็คือ ติ๊งเคปพันวานะครับอยู่ที่แหลมพันวาจังหวัดภูเก็ตนะครับเราก็มาตามรอยซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นที่ถ่ายทำเป็นบ้านของของตัวเอกคือโอ้เอ๋วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบ้านเป็นตรงไหนยังไงนะครับไปถ่าย เดี๋ยวขอเช็คอินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องกันด้วยว่าห้องเป็นยังไงนะครับ ไปไปดูห้องกันดีกว่า ห้องเราเป็นห้องนี้นะครับเป็นห้องมุมเลยเห็นวิวทะเลสวยมากเลย
เอาละเข้า
เฮ้ย
อ่า
จบ
ไม่แต่มันสีเขียวนะ
เราเราอ่ะ เราเป็นแขกจริงหรือเปล่าเอาอย่างนี้
ดึงขึ้นมา นี่ไง
อ่ะได้แล้ว
อืม
เป็นไงอันเนี้ย เขาเรียกโง่
<laughs>
เชิญครับห้องเราอยู่ตรงนี้นะครับพอเข้ามาในห้องเนี่ยนะครับอ่า ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำใหญ่มากเลยแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้ามีสี่บานเลยเต็มใหญ่โตห้องน้ำนี่มีสองซิงค์นะตาม step sink หนึ่งเอาไว้ใช้ sink หนึ่งเอาไว้โชว์ สาจ๋ามานี่หน่อยสา
เก่าแล้วน่ะ
สา สาจ๋าเช็ดนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะครับอ่างอาบน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็น shower และส่วนนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์เฮ้ยประตูปิดเองได้ด้วยอ่ะ มันเป็นประตูอัตโนมัติอ่ะไหนลองปิด ยังไม่สั่งให้เปิดเลยปิด เปิดอ่ะเห็นนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็ของเต็มหมดเลย อันนี้เนี่ยเนื่องจากเรามากันสามคนนะครับเราให้เสริมเตียงอีกหนึ่งเตียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะถ้าสมมติมีคนนอนเตียงตรงนี้เนี่ยเราสามารถไขให้เขานั่งกินข้าวได้ ไขไปดูดิเหมือนเตียงคนไข้เนาะ แต่ไอตัวเตียงจริงๆแล้วเนี่ยเตียงใหญ่โตเตียงเจ็ดฟุตเลยนะเนี่ยดูดิ ใหญ่มากเดี๋ยวผมนอนอันนี้ แล้วก็มีโซฟาใหญ่โตอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านนอกเป็นระเบียงไปดูระเบียงกันดีกว่า มีนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั่ง
<chuckles> ตัง
ตั่ง ตั่งหรือแคร่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีมานั่งตำส้มตำทำน้ำพริกกันตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็มองวิวทะเลตรงนี้ ตรงนี้คือแหลมพันวานะครับเราอยู่เคปพันวา เนี่ย มองวิวออกไปเนี่ย ดีเนาะ เดี๋ยวอีกสัก เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านโอ้เอ๋วกันต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลงไปดูว่า
ไม่ ด ต้องว่าความห้องเราเป็นห้องมุมอะค่ะ ไอ้ตรงนั้นก็จะเห็น
อ่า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 
ใช่ไหมเห็นทะเล
อ่าอ่าอ่าเอาตามเขาหน่อยตรงนี้เนี่ยเป็นห้องมุมนะครับ
สองด้านเออ
เขาอยากนอนห้องมุมนะครับคืนนี้
อือ <chuckles>
คืนนี้เปิดห้อง เปิดหน้าต่างนอน
<chuckles>
เพื่อให้เห็นทะเลนะครับนี่ โอ้โห
เห็นไหม
ก็คือจากมุมนี้ไปถึงมุมนู้นเลยนะครับ นี่โอ้โหยาวมากเลยอ่ะ ฮะ แล้วก็โซฟาตรงนี้ก็ใหญ่โตมากเลย จริงๆแล้วเขาบอกว่า คนที่สามเนี่ยจะนอนที่โซฟาได้ หรือว่าจะเป็นเตียงเสริมนะ จุดสำคัญที่เรามาพักที่นี่ก็คือ ที่นี่เนี่ยเป็นที่ถ่ายละครเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ เป็นบ้านของตัวเอกเลยนะครับ ก็คือโอ้เอ๋วนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูบ้านนั้นกันดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาเรียกว่าพันวาเฮาส์นะครับ ก็คือเป็นบ้านโอ้เอ๋วนั่นเองนะครับ เรามาตามรอยกัน ไปดูดีกว่า และนี่นะครับคุณผู้ชมถ้าคนไหนได้ดูละครเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นที่เอ่อเป็นบ้านของโอ้เอ๋วซึ่งเป็นตัวละครหลักของของเรื่องนี้นั่นเอง โอ้เอ๋วก็คือแสดงโดยพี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 กฤษฏ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยข้างใน เขาบอกว่าพนักงานบอกว่ามีคนมาตามรอยที่นี่เยอะมาก และวันนี้เราอยู่ที่นี่แล้วนะครับ มาเลยฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในนะฮะ ตรงเนี้ยมันมีหลายซีนเลยที่เกิดขึ้นตรงนี้ ที่มันเดินอ้อมบันไดไปแล้วมันก็ไปจูบกันตรงนู้น <laughs> จำได้ขนาดนั้นเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ยลองลองเดินตามมาลองเดินตามมา เต๋อะมันเดินมาใช่ไหมแล้วมันก็มา ฟัดกันตรงนี้อ่ะ มันมาฟัดกันตรงนี้จำได้ตรงนี้เลย มันมาฟัดกันตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าป่ะ ตรงนี้ที่ในฉากเนี่ยเป็นห้องนอนของโอ้เอ๋วนะครับ คือตอนนั้นน่ะคือตัวละครในเรื่องเนี่ยคือพ่อแม่เนี่ยทำรีสอร์ท ทำรีสอร์ทก็คือเป็นรีสอร์ทนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะในเรื่องอ่ะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้แล้วก็บ้านเอ๋วก็รวยระดับหนึ่งเวลาเพื่อนเพื่อนจะสอบกันอ่ะก็จะนัดกันมาติวเขาติวสอบกันที่นี่ก็มาที่นี่เราก็เห็นชายหาด หาดสวยมากเลยฮะ เขาบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งนะมีอีกจุดหนึ่งที่ที่เอาไว้ถ่ายเนี่ยตรงชิงช้าเนี่ย ถ่ายถ่ายไม่เหมือนเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน และตรงนี้นะฮะเป็นชายหาดด้านหน้าด้านหน้าของของบ้านนะครับจำได้ไหมฮะมีซีนหนึ่งที่เขาถ่ายหน้าหน้าชายหาดตรงนี้ก็คือซีนที่ โอ้เอ๋วสอบติดเนาะ แล้วก็วิ่งลงไปที่ทะเล แล้วก็พ่อกับแม่ก็วิ่งตามลงไปในทะเลเลย จะพาไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นฉากสำคัญของในเรื่องเลยนะฮะก็คือเป็นมีมีเปล มีเปลนอนแล้วก็สองคนเขาก็นอนเล่นที่เปลกันนะครับเดี๋ยวพาไปเลยอยู่ตรงบ้านบ้านโอ้เอ๋วนี่แหละพอเดินลงมาจากบ้านนี่นี่คือบ้านเนาะ นี่คือบ้านเนาะเดินลงมาจากบ้านอยู่ขวามือ ก็จะเจอเปลที่สองคนนั้นเขา นัวเนียพัวพันกันอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพาไปดู ถึงแล้ว ก็ตรงนี้นี่เอง ใต้ต้นไม้นี่ มีคน <laughs> จองของไว้นะฮะเปลนี้ นี่ไง นะครับ ได้มาตามรอยนะฮะมันก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศที่ตอนนั้นที่ที่ดูแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับใครได้ดูแล้วประทับใจฉากไหนบ้างนะฮะก็เอ๊ะจำไม่ได้ว่าไอตัวชิงช้าตัวนี้มีด้วยหรือเปล่า ถ้ามี คอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะว่ามันอยู่ฉากไหนใครจำได้บ้างว่ามีชิงช้าอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยว ก็ ถ้าใครมีโอกาสมาภูเก็ตก็มาพักที่นี่ได้เนาะใช้เราเที่ยวด้วยกันก็ได้นะฮะไม่แพงนะครับบริการดีเงียบสงบทะเลสวย มากันเยอะๆนะครับเที่ยวเมืองไทยครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย